วันนี้วันที่ 28 มีนาคม 2566 ตอนนี้เวลา 9 โมง 53 นาที เครื่องทำน้ำแข็งยังไม่ปิดเครื่องเลยตอนนี้ ดูพระอาทิตย์ท่วมหลังคาแล้ว สายมาก นี่คือเสียงหวอจากเครื่องทำน้ำแข็งที่มันดังมาจากโรงงานทำน้ำแข็ง นะคลื่นเสียงถ้ามันแรงมาก มันจะดังเตือนอย่างเงี้ย ถ้ามันคลื่นเสียงถ้ามันดังเกินเดซิเบลเนี่ย คลื่นความถี่มันสูง เสียงหวอมันจะเตือนเงี้ย แต่ทีนี้ช่วงเวลานี้ลมมันพัดไปทางทิศเหนือ บ้านเราอยู่ทิศใต้ บางทีมันก็พัดมาทิศใต้เต็มๆเลย ทุกวันมันจะพัดมาทิศใต้ เนี่ยตอนเนี้ยพัดมาทิศใต้อะเดี๋ยวก็ทิศใต้ทิศเหนือเนี่ย ดูสิเนี่ยยังไม่ปิดเครื่องทำน้ำแข็งที่ไหน เปิดแต่เมื่อวาน เปิดเมื่อวาน เปิดแต่วันที่ 27 เปิดก่อน 4 โมงเย็นนะเมื่อวานแอบเปิดก่อน 4 โมงเย็น แล้วตอนนี้ยังไม่ปิดเครื่อง เปิดเครื่องแต่เมื่อวาน ตอนนี้ยังไม่ปิดเครื่อง